เดินหน้าต่อทันทีกับโครงการ มหานครแห่งความสุข หนึ่งในสิบนโยบายเร่งด่วน ภายใต้ หก นโยบายหลักมหานคร
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรได้ดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนที่ได้สัญญาไว้กับชาวกรุงเทพทันทีนั่นคือได้ปรับลดราคาค่าโดยสารรถประจำทางด่วนพิเศษหรือรถ บี อาร์ ที สายสาทรราชพฤกษ์และเส้นทางถนนนราธิวาสราชนครินทร์ถนนพระรามสามไปจนสุดทางถนนราชพฤกษ์ระยะทางรวม สิบห้า กิโลเมตรจำนวน สิบสอง สถานีจาก สิบ บาทตลอดสายเป็น ห้า บาทตลอดสายการลดราคาครั้งนี้ช่วยแบ่งเบาภาระของคนกรุงเทพได้จากการสำรวจผู้ใช้บริการพบว่าอัตราค่าเดินทางมีผลต่อการตัดสินใจโดยเฉพาะกลุ่มนักเรียนนักศึกษาและผู้มีรายได้น้อยทำให้มีผู้โดยสารเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งหมื่นหกพัน คนต่อวันเป็น สองหมื่น คนต่อวันเพื่อให้ชาวกรุงเทพมหานครได้รับความสะดวกสบายในการเดินทางยิ่งขึ้นผู้ว่าสุขุมพันธ์ได้กำหนดมาตรการเร่งด่วนลดค่าโดยสาร บี ที เอส ส่วนต่อขยายสายสุขุมวิทอ่อนนุชแบริ่งและส่วนต่อขยายสายสีลมตากสินบางหว้าเหลือราคาค่าโดยสารอยู่ที่ สิบ บาทตลอดสายทั้งสองเส้นทางนอกจากนี้ได้มีโครงการทางเดินพิเศษเชื่อมต่อรถไฟฟ้า บี ที เอส ที่สถานีตลาดพลูไปยังจุดจอดรับรถ บี อาร์ ที สถานีราชพฤกษ์เพื่อให้เกิดความครอบคลุมในระบบขนส่งหลักและระบบขนส่งรองอีกด้วยรถ บี อาร์ ที สายสาทรราชพฤกษ์เป็นโครงการนำร่องในการทดลองเดินรถระบบขนส่งมวลชนที่ดีมีความปลอดภัยสูงซึ่งกรุงเทพมหานครจะทำการศึกษาจำนวนการเดินรถขนาดของรถและราคาเพื่อปรับปรุงให้ตรงกับความต้องการของชาวกรุงเทพพร้อมพัฒนาระบบการเดินทางรถ บี อาร์ ที ตามโครงการที่ออกแบบไว้ เจ็ด เส้นทางและเส้นทางเดินรถที่เสนอไว้อีก หก เส้นทางให้เป็นระบบการเดินทางที่มีประสิทธิภาพและมุ่งมั่นที่จะทำให้กรุงเทพมหานครเป็นมหานครแห่งความสุขของทุกคนสนใจข้อมูลเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอก ดอท จี โอ ดอท ที เอช
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพ นโยบาย สิบ บวก หก กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพ